ตั้ง ISO ผิดทำยังไง
อืม ล้างออกมาแล้วแบบมืดตึ๊บเลยลูกค้าท้วงมาตลอดว่าทำไมไม่ได้รูปเลยคะอะไรอย่างนี้
รูปนั้นน่ะมีคนไลค์อยู่ประมาณ 11,000 ไลค์อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Filmanist นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ของ Hep Film นะครับ เราอยู่กับน้องยังแห่ง Hep! Lab นะครับ Hep! Lab เป็นแลบล้างฟิล์มอยู่บนถนนพระราม 9 สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อนี้ครับ ก็คือตั้ง ISO ผิดชีวิตไม่เปลี่ยน ผมว่าอันนี้แม่งแบบเป็น คำถามคลาสสิกเนาะของ
อืม
กลุ่ม คนรักกล้องฟิล์ม ตั้ง ISO ผิดควรจะทำยังไง
อืม
จะแก้ไขปัญหายังไง ผมเล่าให้ฟังก่อน คือกล้องเนี่ยมันมีหลักๆเลยอ่ะ มันมี2ประเภทก็คือ เอาแบ่งตามเทคโนโลยีเนาะ ก็คือ1ใช้ไฟฟ้า กับ2คือกล้องแมนนวล 100%
อืม
ถ้ากล้องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันง่าย เพราะว่าบนฟิล์มเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า DX code พอคุณใส่ไปในกล้องปุ๊บ ไอ้กล้องเนี่ยมันอ่านเลยว่า DX code เนี่ยมันจะบอกว่าฟิล์มคุณ ISO เท่าไหร่ แล้วมันก็จะคำนวณให้ว่าคุณจะต้องตั้งค่ายังไงเพื่อที่คุณจะได้วัดแสงตรงได้ภาพอย่างที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่มันจะมีกล้องอีกประเภทหนึ่งคือกล้องที่แบบเป็นกล้องไม่ไฟฟ้ากล้องแบบโบราณ
ปรับเองทุกอย่าง
อาจจะใส่ถ่าน แต่ว่าใส่ถ่านเพื่อวัดแสง แต่ว่ามันไม่อ่าน DX code ด้วย มันต้องปรับเองทุกอย่าง ปรับ speed shutter ปรับรูรับแสง ปรับแม้กระทั่ง ISO ของกล้อง ว่าตอนนี้เราตั้ง ISO เท่าไหร่ เพื่อที่กล้องอ่ะมันจะวัดแสงได้ตรง ปัญหาคือมันจะมีคนบางประเภทที่แบบ พี่คะหนูใส่ฟิล์มไปแล้ว แต่ว่าหนูแบบ ใส่ฟิล์ม100แต่หนูตั้งเป็น400หรือแบบเอาใส่ฟิล์ม400แต่ตั้งเป็น100อะไรอย่างเงี้ย แก้ยังไงดีครับ อาจารย์ยังเชิญครับ
<laughs> ก็ในฐานะของ คนที่ทำร้านล้างฟิล์มนะครับก็จะเจอบ่อยมากๆเลยที่ ล้างออกมาแล้วลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าเขาตั้ง ISO ผิดก็คือถ่ายออกมาล้างออกมาแล้วแบบมืดตึ๊บเลยมองอะไรไม่เห็นเลยแล้วก็จะโดน ลูกค้าท้วงมาตลอดว่าทำไมไม่ได้รูปเลยคะอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องแจ้งเลยว่า คือเราก็ไม่ทราบว่าลูกค้าถ่ายผิดหรือว่าทางร้านล้างผิดแต่ร้านไม่น่าจะล้างผิดอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะ บอกลูกค้าว่าบางทีมันเกิดจากปัญหาแบบนี้อย่างเช่นการตั้ง ISO ผิดหรือว่าวัดแสงไม่ตรงเป็นเรื่องธรรมดาที่คนถ่ายฟิล์มแทบทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ เป็นการเรียนรู้ไปผมว่าเข้าใจว่าการถ่ายฟิล์มอะมันเป็นเหมือนแบบเรียนอะไรหลายอย่างให้คนที่ เข้ามาถ่ายภาพได้รู้อย่างเช่นแบบ การวัดแสงอะไรเงี้ยตรง
ใช่ใช่ใช่จริงๆ
ใช่ใช่อืม
จริงๆก่อนถ่ายฟิล์มอ่ะตอนถ่ายดิจิตอลไม่เคยสนใจเรื่องวัดแสงเลย
ใช่ใช่
ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ง่ายๆครับเวลาถ่ายหมดแล้วแล้วแบบมันจะมาเปิดเอาฟิล์มออกอะไรเงี้ยแล้วแบบไปดู ISO เอ้าเชี่ยถ่ายผิด
ตั้งผิดตั้งผิดถ่ายถูกแต่ตั้งผิด
จะได้บอก ใช่จะได้บอกใช่จะได้บอกร้านล้างฟิล์มได้ว่ามันหายไปกี่ stop หรือว่าต้องเพิ่มเท่าไหร่กี่ stop นะครับ
ผมช่วย ไม่มีอะไรเลยครับง่ายมากเลยถ้าคุณรู้ตัวนะว่าคุณตั้งผิดคุณบอกร้านเลยว่าคุณตั้งไว้ที่เท่าไหร่
อ่า อ่าได้ได้ประมาณนั้น
อันเนี้ย ร้านช่วยคุณได้
แล้วก็มานั่งคิดกันว่าแบบมันเท่าไหร่กี่ stop
เดี๋ยวร้านอ่ะเขามีวิธีคำนวณของเขาว่าเขาจะต้อง
ไม่ยากครับ
push ให้คุณกี่ stop หรือ pull ให้คุณกี่ stop
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งแนวโน้มแล้วเนี่ย ถามว่าได้ภาพไหมถ้าคุณบอกเขานะครับถ้าคุณตั้งผิดแล้วคุณบอกเขาแนวโน้มแล้วได้ภาพ 100% แต่ตอนนี้มันอยู่ที่เงื่อนไขแล้วว่า
อืม
คุณไปตั้งผิดแบบเบอร์ไหน คุณไปตั้งผิดแบบไหน
อืมใช่ใช่ใช่
ตัวอย่างที่ จะพูดยังไงดีตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้ผมช่วยแล้วกัน ก็คือฟิล์มเนี่ยมันจะมีเอามาตรฐานนะ100 200 400 800อันนี้ที่เราเจอในตลาดถูกไหม
อืม หลักๆใช่
หลักๆถ้าคุณต่างกันแค่1 stop อย่างเงี้ยแนวโน้มไม่ค่อยมีปัญหา
ใช่ใช่แทบจะล้าง แทบจะไม่ต้องพุทเลยก็ได้พี่ stop เดียว
ภาพแม่งแทบจะเหมือนกันเลย1 stop เนี่ยถูกไหมถ้าคุณวัดแสงมาปกตินะทางร้านเขาช่วยดึงให้ได้ถึงเขาดึงจากฟิล์มไม่ได้เขาดึงจากดิจิตอลได้ต่างหากอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่ใช่ อืม
แต่ปัญหาที่มันมักจะแบบสุดๆเลยอ่ะก็คือ
อืม
สมมุติ ฟิล์มเนี้ยเป็นฟิล์ม100ซึ่งความไวแสงมันต่ำอยู่แล้วถูกไหม แต่คุณแม่งดันเสือกไปตั้งกล้องตั้งไว้ที่กล้อง800ซึ่งอันนี้ไวแสงสูงพอถึงเวลาชัตเตอร์มันปิดไวอ่ะ
ใช่ใช่ เออ
แสงมันเข้านี่ไม่ถึงอ่ะ
อืม
อันเนี้ยแนวโน้มแล้วจะมืด
อืมใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาที่น่ากลัวคือ ฟิล์มความไวต่ำ แต่ดันไปต
อืม ไปตั้งสูงั้
งสูงอันนี้น่ากลัวที่สุดแล้วก็
ใช่
อันนี้ผมเจอผมเล่าให้ฟัง หนัง EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องฟิล์มหนังต้องบอกงี้คือถ้าเกิดฟิล์มมาตรฐานน่ะคุณได้มาเนี่ยคุณจะมีแนวโน้มที่จะดูรู้ว่าเนี่ยฟิล์มหมดอายุหรือไม่หมดอายุถูกว่าเพราะสภาพกล่องมันบอกอะแต่พอคุณได้ฟิล์มที่เป็นฟิล์มแบบประเภทฟิล์มที่แบบร้านเขาโหลดเองอย่างเช่นฟิล์มหนังเนี่ยบางทีคุณไม่มีสิทธิ์รู้นะครับว่าหมดอายุหรือไม่หมดอายุ
อืม ใช่
ถ้าร้านดีๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอันนี้แบบฟิล์มใหม่
หมดอายุอืม
อันนี้ฟิล์มหมดอายุผมไม่เคยไปไอ้ร้านเดิมเนี่ยร้านที่แบบ ไอ้ร้านที่ร้านกฟิล์ม
<laughs> ทำไมไปเจออยู่ร้านเดียวเลย
หนึ่งสัปดาห์คือเขาก็บอกเราว่าฟิล์มหนังแต่เราอ่ะไม่รู้ว่ามันหมดอายุหรือเปล่าเหมือนเขาอ่ะไม่ได้บอกเรา แล้วเราก็ไม่ได้อ่าน ในกลัดอ่ะว่ามันหมดอายุหรือไม่หมดอายุพอถึงเวลาเราไปถ่ายเราตั้งตรง แต่ปกติแล้วฟิล์มหมดอายุต้องไงนะ ต้องบวก1หรือบวก2
ต้องถ้าเกิดหมดปีหนึ่ง2 ปีอะหนึ่ง stop เอาอยู่
ใช่ไหมแต่พอเขาไม่ได้บอกเราแล้วเราไปถ่ายในที่แสงน้อยอ่ะนี่แบบฟิล์ม500ด้วยนะไปถ่ายในที่แสงน้อยไม่ได้รูปจ้าคือต้องบอกว่าฟิล์มซื้อที่หนึ่ง แต่ไปล้างอีกที่หนึ่งนะสีแบบ เละแบบเละเป็นโจ๊กเลยอ่ะแต่ก็เห็นเป็นเขาลางของมนุษย์อยู่
อ่า อ่าอ่าโหมันหนักมากนะพี่ขนาดนั้นนะ
เออ อุ้ยคุณแล้วแบบบางรูปมันดีแบบมันดีมันรูปที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยรูปนี้ดีอ่ะโอ้โหเสียดายของสุดๆเลยเงี้ย
รูปความหวัง
ใช่แต่มันก็มีบางอันนะที่แบบ เฮ้ยแม่งถ่ายฟิล์มหมดอายุแล้วเสือกตั้งผิดแล้วเสือกสวยว่ะ
โคตรคูล
โคตร cool อันนี้โคตร cool เออมีอยู่รูปนึงอ่ะ ผมลงเพจลงไปในกลุ่มคนรักกล้องฟิล์มอ่ะเป็นฟิล์มหมดอายุแล้วเราไม่รู้เราตั้งตรง
อ่าอ่า
แล้วเหมือนกับล้างเขาดันให้นิดนึง แล้วก็กลายเป็นว่ารูปนั้นน่ะมีคนไลค์อยู่ประมาณ11,000ไลค์อ่ะ
อ่า โห
เออแม่งแบบ เป็นรูปแบบ รูปที่แบบคือถ้าเกิดว่าเอาไปคุยกับคนที่แบบเขาถ่ายภาพอาชีพแบบต้องใช้งานอ่ะคือรูปนี้คือขยะ
อ่า
แต่แบบสำหรับพวกเรามันคือแบบ
มันสวยมันสวย เวลาจะได้รูปมันชอบมาจังหวะแบบนี้นะพี่เนาะเวลาจะได้รูปอ่ะมันชอบมาจังหวะฟุกอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม รูปตำนานอีกอันนึงแถมอีกอันนึงที่แบบผมชอบโพสต์แล้วคนจะชอบแบบมากดไลค์คือรูปท้ายม้วน
อ่าอ่าอ่า
รูปท้ายม้วนคืออธิบายอย่างนี้ครับปกติเวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยถ้าเป็นกล้อง ไอ้โทษถ้าเป็นฟิล์มปกติเนี่ย ไม่มันหมดม้วนมันคือมันจะฟิล์มมันจะค้างคุณจะต้องดึงกลับเลยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอมันเป็นฟิล์มหนังเนี่ย
อืม
ไอ้ตรงท้ายม้วนอ่ะเขาจะเอาสกอตเทปแปะต่อกันไว้
อ่า
เออเพราะฉะนั้นเวลาคุณถ่ายเนี่ยคุณถ่ายได้แต่อีตรงเนี้ยแม่งเป็นสกอตเทปถ่ายไม่ติดละ
มันจะหาย
มันจะหายเออแล้วก็อย่างเงี้ย
เออ
แต่ปรากฏว่าได้ภาพมาครึ่งตัว คนชอบ
<laughs>
แล้ว
นึกภาพ
แล้วเป็นรูปที่แบบเป็นรูปที่แบบดีตลอดอ่ะ
ให้คนดู
โอ้ยอยากโชว์เลยอ่ะ
เออให้คนดู ให้คนดูนึกภาพว่าแผ่นฟิล์มอ่ะแผ่นฟิล์มนะครับแล้วมันก็จะตรงปลายม้วนอ่ะที่เขาจะต้องเอาไว้ล็อกกับตัวฟิล์มอ่ะมันจะมีเทปสกอตเทปแปะไว้ให้มันยึดกับตัวกับฟิล์มเมื่อปกติคนเราจะไม่ถ่ายไปถึงตรงนั้นหรอกใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยดันไปอยู่ตรงเทปพอดีไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะติดเทปยาวหรือไม่ก็มันใกล้กับ ตัวรูรับแสงมากๆถึงจะเป็นแบบนั้นได้
อืม
น้อยคนที่จะเจอพี่โชคดีมาก
จริงเหรอ โอ้โห
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรามีอะไรจะคุยกันอีกไหม
มันมีหลักมันมีเทคนิคการถ่ายแบบ ไม่ว่ายังไงอ่ะยังไงก็แนะนำว่าให้ถ่ายโอเวอร์ไปก่อน
โอเวอร์ไว้ก่อน คืออย่างนี้จริงๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไว้คุยกันเทปหน้าผสมหน่อยนะ
อืม
ต้องบอกงี้ว่า
โอเค
ฟิล์มอ่ะถ้าคุณถ่ายแล้วติด over อ่ะ แนวโน้มได้ภาพสูงเพราะมันดึงได้
อืม
แต่ถ้าเป็นดิจิตอลอ่ะถ้าคุณถ่าย
ใช่ใช่
over อ่ะไม่ได้คุณต้องถ่าย under แล้วค่อยดึงขึ้น
อ่า
เออ
เออใช่เหรอพี่ดิจิตอลเขาต้องถ่าย under เหรอ
ใช่ใช่คือ
อืม
ภาพมืดอะดิจิตอลได้ภาพแต่ถ้าภาพสว่างดิจิตอลรายละเอียดเสียไปเลย
อ่า อ๋อไฮไลท์มันกินอะไรประมาณนี้พี่
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดมันทุกอย่างแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการที่ร้าน อะไร
ร้านเฮฟครับขอบคุณนะครับร้านเฮฟครับผมพระราม 9นะครับ
ร้านเฮป เฮปแลบ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็เรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกกันเนาะซึ่งจะหมดในวันที่ 29 ที่จะถึงนี้แล้วก็คือ เรามีฟิล์มแจก 1 ม้วนนะครับ จาก Filmanist แล้วก็ Hep Lab แจก ล้างรูป 1 ม้วน
ล้างรูปฟรีนะครับหนึ่งม้วน
ก็ กิจกรรมร่วมสนุกง่ายๆนะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์เพจเรา แล้วก็ แชร์วิดีโอของซีรีส์ของ Hep Film นะครับ ไปที่ เพจไปที่ Facebook ของคุณ แล้วก็ตั้ง Public ไว้ แล้วก็ติด Hashtag Filmanist กับ Hep Lab นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้อะไรเงี้ยทำได้ถึงวันที่ 29 เดือนตุลาเนาะแล้วก็ประกาศผล 30 ตุลานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เย้